แม่ดีนะโดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อ
ใกล้จะวันแม่แล้วหาอะไรดีที่ไม่ต้องซื้อ
เมื่อเด็กน้อยคิดอยู่นั้นก็เดินไปพบกับเมล็ดพันธุ์เมล็ดหนึ่งวางอยู่ จึงหยิบขึ้นมาแล้วพูดว่า
นี่ต้องเป็นเมล็ดของหัวผักกาดแน่ๆ
เด็กน้อยจึงตัดสินใจที่จะเอากลับบ้านไปปลูกเพื่อให้แม่
เอาไปไว้บ้านเอาไปปลูก จะได้เอาไปให้แม่
วันต่อมาเด็กน้อยตื่นแต่เช้า เพื่อที่จะไปรดน้ำพรวนดินให้หัวผักกาดโตเร็วๆ เพื่อหวังว่าจะเอาหัวผักกาดนั้นไปให้แม่ในวันแม่
ลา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 
จากนั้นเด็กน้อยก็นั่งเฝ้าหัวผักกาดอยู่ทั้งวัน เพราะกลัวว่าจะมีสัตว์ต่างๆแอบมากินหัวผักกาด และแล้วเจ้ากวางน้อยก็เดินผ่านมาเห็น
น่ากินจังเลยหัวผักกาด กินไม่ได้ไปเลยชิวชิว
และแล้วสักพักตั๊กแตนก็เดินผ่านมา
น่ากินจังเลย น่ากินจังเลย กินไม่ได้ไปเลยชิวชิว
เช้าวันต่อมา เด็กน้อยก็ยังนั่งเฝ้าหัวผักกาดอยู่เหมือนเดิม แต่แล้วก็ต้องตกใจ เมื่อหัวผักกาดกลายเป็นหัวผักกาดยักษ์
จ๊ะเอ๋ฉันถูหัวกาด
เด็กน้อยจึงตัดสินใจรีบดึงหัวผักกาดออกจากดิน เพื่อหวังเอาไปให้แม่ อ้าวหนึ่งสอง
หุย
สาม
เล่หุย
ฮึบ
หุยเล่หุยฮึหุยเล่หุยฮึหุยเล่หุยฮึ ดึงคนเดียวไม่ไหวหรอกต้องไปเรียกพี่มา หุยเล่หุยฮึหุยเล่หุยฮึ หุยเล่หุยฮึ เราคนเดียวดึงหัวเราสองคนดึงหัวประกาศกันไม่ไหวแน่เลยต้องไปเรียกพี่มาช่วย หุยเล่หุยฮึหุยเล่หุยฮึ หุยเล่ หุยฮึ หุยเล่หุยฮึ เรา สามคน ไม่ไหวแน่ ไปเรียกพี่มาช่วยดีกว่า ไป หุยเล่ หุยฮึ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  เอาสีเอาไว้ไหวแล้วไปกับพี่เลยดีกว่า
งั้นเราห้าคนมาช่วยกันดึงหัวผักกาดกันเถอะ ต้องดึงออกแน่แน่ หุยเล่หุยฮึ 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 เย้หัวผักกาดหลุดแล้ว หลักพวกเราเอาหัวผักกาดไปให้แม่กันเถอะ
หัวผักกาดนี้ จะตั้งใจมอบให้แม่ค่ะ ส่งผักกาดให้คุณแม่ค่ะ ขอบคุณลูกๆมากนะ เพราะความรักสามัคคี ขอบคุณลูกแท้ๆเลย แม่ดีใจมากจ้ะ
จากนั้นลูกๆและแม่ก็กอดกันอย่างมีความสุข
แต่แม่จะเอาหัวผักกาด
สนุกกันใหญ่แล้วนะคะทีนี้
เรื่องนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักความสามัคคี ทำให้ประสบความสำเร็จ
เชิญน้องๆหน้าเวทีเลยค่ะ เข้าแถวหน้าเวทีเลยค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะทีละคนเลยค่ะ
ชื่อน้องอุ้มค่ะแสดงเป็นน้องเล็กน้องสาว
ไม่ต้องชาถอยหลังไป
ชื่อข้าวหอมค่ะ แสดงเป็นพี่สาวค่ะ ชื่อน้องมะกรูดค่ะแสดงเป็นหัว ประกาศขาว
ชื่อโชกุนครับแสดงเป็น พี่ชายคนโตครับ
หนูแสดง เป็นพี่อา
พี่สาวค่ะ
ชื่อน้องชา
แสดงเป็นอะไรคะ
แสดงเป็น กระแด
ชื่อน้องอะไรคะ ต่อไปค่ะชื่อน้องอะไรคะลูก
ขวัญข้าวค่ะ
แสดงเป็นอะไรคะ
กวางค่ะ ชื่อน้องข้าวสวยค่ะแสดงเป็นคุณแม่ค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องเอิง
แสดง